เขาคนนั้นได้เอาเรื่องของคุณไปเล่าให้กับสมาชิกในครอบครัว ไปเล่าให้กับกลุ่มเพื่อนที่สนิท ไปเล่าให้กับกลุ่มใครบางคนที่เขาไว้วางใจ ได้รับรู้และรับฟังบ้างหรือไม่นะคะ และกลุ่มคนพวกนั้นคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของคุณ คุณดูเป็นยังไงในสายตาของคนรัก และในสายตาของเพื่อนและคนสนิทของเขาค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาลองเล่าเรื่องราวกันนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอของเราด้วยค่ะ ท่านใดก็ตามที่ถูกพลังงานของไพ่กองนี้ดึงดูด นี่อาจจะเป็นข้อความจากจักรวาลที่ส่งมาให้คุณได้รับรู้ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เขาคนนั้นพูดถึงคุณ และนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ ในคำพูดที่เขาพูดถึงคุณ ในสิ่งที่เขาอธิบายถึงตัวคุณ มันดูเป็นยังไงในสายตาของคนรักของคุณนะคะ ดังนั้นคลิปนี้จะเหมาะสำหรับใครบางคน ซึ่งคุณอาจจะมีหวานใจแล้ว มีคนคุยแล้ว มีความรักแล้วนะคะ ใครที่โสดรอคลิปหน้านะ เดี๋ยวแม่หมอจะมาลงคลิปเกี่ยวกับความรักให้นะคะอ่ะ มาดูกัน หวานใจของคุณเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาเพื่อนๆใช่หรือไม่ 2 ใบเลยนะ Two of the Pentacles นะคะ และ Knight of Cups คุณลูกดวงอาจจะกำลังดิวอยู่กับพลังงานของชาวธาตุขออภัยค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรือชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ แม่หมอว่าเขาน่าจะเอาเรื่องของคุณไปขอคำแนะนำจากเพื่อนนะ อย่างเช่นร้านไหนที่ควรจะพาคุณไปทาน นะ ของกินร้านไหนแซ่บนะคะ เขาควรจะต้องวางตัวกับคุณยังไงดี ควรจะต้อง balance ปรับตัวยังไงเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์และเรื่องราวของการงาน เขาควรจะต้องใส่ใจหรือ take care คุณยังไง แม่หมอว่าเขาเอาเรื่องเกี่ยวกับการอยาก take care ดูแลคุณและการปรับตัวในเรื่องราวของความรักไปเล่านะคะ ไปเล่านะ มองว่ามีแน่นอน เพราะว่าอยากจะต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการตัดสินใจอะว่าควรจะเอายังไงกับความรักครั้งนี้ หรือควรจะต้องวางตัวอย่างไรเพื่อสร้างความประทับใจ หรือทำให้ความรักครั้งนี้มันเกิดความยืดหยุ่น มันสามารถปรับตัวเข้าหากันได้ประมาณนี้นะคะ Ten of Cups นะคะ เขาเอาเรื่องของคุณไปเล่าให้เกี่ยวกับคนในครอบครัวฟังนะ ว่าแบบเหมือนบางครั้งที่เขาอาจจะเงียบหายไป นิ่งไป ไม่ได้อยู่กับครอบครัว ก็อาจจะต้องมีการแบ่งปันเวลาเนี่ยมาให้กับคุณนะคะ นอกจากที่คนคนนี้จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวของการงานหรือหน้าที่สิ่งที่ต้องรับผิดชอบแล้วนะ เขาเล่าให้ครอบครัวของเขา คนที่เขาสนิทเลยนะคะ เปรียบเสมือนครอบครัวเนี่ยได้ฟังว่าในตอนนี้เขากำลังศึกษาดูใจ หรือกำลังให้ความสนใจ กับใครบางคนหนึ่งคนคนหนึ่งอยู่นั่นเองนอกจากเรื่องราวของเป้าหมายเกี่ยวกับการงานที่ปกติแล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องราวของการงานเป็นหลักนะคะเขาพูดถึงคุณเพื่อขอคำแนะนำ advice อะไรบางอย่างนะจากเพื่อนของเขานะคะประมาณนี้นะมาดูกันนะเขาพูดว่าคุณดูเป็นยังไงบ้างนะคะคุณลูกดวงดูเป็นยังไงเวลาที่เขาพูดถึงคุณ เขาพูดถึงว่าอะไรนะคะ The Judgment โอ้โฮ Six of Wands <clears throat> The Moon ขออีกหนึ่งใบนะ แล้วก็ Three of Wands นะคะ สิ่งที่เขาเอาไปพูดน่ะเขาอาจจะพูดถึงนิสัยตัวตนของคุณจริงๆนะ ความเข้ากันได้ระหว่างเรากับเขานิสัยเนื้อแท้ของคุณนะ เขาน่าจะมีการเล่านะคะ พูดถึงว่าเขาตั้งใจอะตั้งใจที่แบบเหมือนคุยกับคุณเขาล็อกมงคุณแล้วนะคะคุณลูกดวงนะเขาคุยกับคนอื่นว่าเขารู้สึกเขาตัดสินใจว่าเขาอยากจะเลือกคุณอยากจะเลือกคุยกับคนเนี้ยอย่างจริงจังและเปิดเผยด้วยนะเพราะ Judgment มันเป็นการพูดถึงความเปิดเผยการป่าวประกาศการบอกเล่าดังนั้นคนเนี้ยคือลับหลังคุณน่ะเขาพูดถึงคุณกับคนที่เขาวางใจคนที่รักและเขามองว่าเป็นครอบครัวจะเป็นคนในองค์กรที่ทำงานก็ได้จะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวก็ได้ว่าเขาตัดสินใจว่าเขาล็อกมงคุณเขาได้เจอกับคนที่ชัดเจนและถูกใจแล้วมันอาจจะเป็นการถูกใจที่อาจจะมาจากการกระทำอาจจะมาจากความรู้สึกดีๆที่มอบให้แก่กันและกันรวมไปถึงเขาน่าจะเล่าว่าเขารู้สึกว่าเขาถูกคุณดึงดูดเข้าให้แล้วมันมีเคมีอะไรบางอย่างของคุณกับเขาที่มันแบบเหมือนเราไม่สามารถแยกจากกันได้หรือละสายตาจากกันไปได้ในบางคนอาจจะเป็นการพูดถึงว่าเขาเอาเรื่องของคุณน่ะไปปรึกษานะบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เราเคยเลิกรากันไปอะหรือเราเคยห่างหายกันไปแล้วกลับมาคุยกันใหม่เหมือนเขาไปขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณถ้าอยากกลับมาหาคุณเนี่ยอยากทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยให้คุณเลือกเขาอะเขาควรทำยังไงดีดังนั้นสิ่งเนี้ยจึงเป็นสิ่งที่เขาเอาไปปรึกษาหรือเอาไปเล่าเกี่ยวกับคนรอบข้างนะคะว่าเขารู้สึกถูกผูกพันแล้วก็แม้ว่ามันเหมือนตอนแรกอาจจะมีการคิดว่าจะไม่คุยแล้วแต่มันก็รู้สึกอยากกลับมาคุยอะเพราะว่ามันถูก energy พลังงานอะไรบางอย่างดึงดูดนะคะในขณะเดียวกันคู่ของคุณอาจจะเคยมีปัญหาแล้วเขาอาจจะอยากกลับมาหาคุณเขาก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษาไปขอคำแนะนำเพื่อทำให้คุณน่ะเหมือนยังยอมอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วเขาควรจะต้องทำยังไงดีเขาพูดถึงคุณอย่างชัดเจนนะคะเขาเปิดเผยนะแม่หมอว่าเขาพูดถึงแล้วก็อาจจะเป็นการขอคำปรึกษาขอคำแนะนำเกี่ยวกับสิ่งที่เขากลัวหรือสิ่งที่เขาไม่เข้าใจในตัวตนของคุณจริงๆแล้วคุณคิดยังไงกันแน่คุณรู้สึกยังไงอะไม่เหมือนคู่ของคุณอาจจะเป็นคู่ที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหากันบ้างกรุบๆเนาะหรือมันอาจจะยังรักกันไม่ลึกซึ้งมากพอหรือยัง ไม่ได้รู้จักกันในทุกๆ detail หรือรายละเอียดอะแล้วเขาเอาเรื่องของคุณที่เขาไม่สบายใจอะไปเล่านะคะนะเขาเล่าว่าเขาล็อกมงคุณเลยนะคะเขาล็อกมงเลยว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่ฉันแบบรู้สึกว่าฉันตั้งใจตัดสินใจมาแล้วว่าฉันจะคุยแต่ลึกๆเนี่ยกลัวก็เลยจำเป็นจะต้องเอาเรื่องของคุณเนี่ยไปปรึกษาอาจจะเป็นการขอถามเกี่ยวกับคนที่มีประสบการณ์อาจจะเป็นคุณพ่ออาจจะเป็นพี่ในครอบครัวอาจจะเป็นเพื่อนชายอาจจะเป็นพี่ชายหรือเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชายอะไรพวกเนี้ยได้หมดนะคะนะเขาอาจจะต้องการขอคำแนะนำเพื่อทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันประคองอะมันมีความสุขอะไรแบบนั้นนะคะสิ่งที่เขากลัวในความสัมพันธ์นี้นะมันอาจจะเป็นการกลัวเพราะว่าคุณสองคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ใกล้ชิดกันมากมายนักหรือมันอาจจะไกลกันนะคะในบางคู่เนี่ยที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเป็นการแบบยังไปมาหาสู่ มันอาจจะยังเป็นความรักที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือตกลงปลงใจนะคะสิ่งที่เขาปรึกษาเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเรื่องราวของการถามหาแนวทางอะถ้าอยากไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ยแล้วมันเป็นรักทางไกลเนี่ยเขาควรจะต้องวางตัวยังไงเขาควรจะต้องทำตัวยังไงดีเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเดินหน้าต่อไปได้นะคะแล้วก็ลึกๆเขาค่อนข้างกลัวเกี่ยวกับเรื่องราวของระยะทางความไกลกันระหว่างคุณกับเขานะคุณลูกดวงมีนิสัยอะไรบางอย่างที่เหมือนเขาเรามีเคมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันเรามีความคุ้นชินหรือเรามีความคุ้นเคยติดตัวกันมานะคะประมาณนี้เนาะทีนี้มาดูกันนะเขารู้สึกยังไงเรื่องของคุณเขาพูดถึงคุณว่ายังไงบ้างนะคะ7ถ้วย Page of Swords นะโอ้โฮเขาเล่าว่าคุณลูกดวงมีความหลากหลายนะคุณอาจจะมีทั้งอารมณ์ของความน่ารักนะคุณลูกดวงอาจจะเป็นคนที่ชอบกินชอบดื่มอันนั้นคุณก็ชอบกินอันนี้คุณก็ชอบกินอะไรแบบเนี้ยนะคะเป็นคนที่แบบเหมือนมีความหลากหลายนะคุณทำให้เขารู้สึกนึกถึงและคิดถึงในขณะเดียวกันคุณลูกดวงมีความดื้อนะคะเราเป็นคนที่แบบชอบท้าทายระบบอะไม่อยากให้ทำอันนี้ใช่ไหมฉันก็จะทำเรื่องอะไรยากๆเรื่องอะไรที่มันลำบากคุณสามารถจัดการมันได้หมดเลยนะคุณลูกดวงไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะคะเขาอาจจะเหมือนไปพูดถึงคุณในเวย์ที่แบบเหมือนคุณลูกดวงเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองเป็นคนกล้าตัดสินใจอาจจะมีนิสัยลุยๆนะมันอาจจะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขาอาจจะชอบนิสัยตรงนี้ของคุณด้วยนั่นเองนะคะโอ้โฮ8ไม้เท้านะแต่มันได้ลิปสติกเต็มเลยนะคะเขาอาจจะพูดถึงว่าคุณเป็นคนรักสวยรักงามนะคุณดูแลตัวเองตลอดเลยนะคะแล้วก็เรื่องราวการเจอกันของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะเป็น energy หรือเป็นพลังงานที่แบบเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบปุบปับแต่ว่ามันรู้สึกถึงการจูนกันติดนะคะและ2ถ้วยนะคะมีหางแมวมาประกอบด้วยนะคะ ลูกเดินมาให้เกาเฉยเลยอะเขาพูดถึงคุณว่าเขารักคุณจริงๆนะ2ถ้วยนะคะดังนั้นขอให้คนที่เปิดมาเจอไพ่กองเนี้ย คนเนี้ยเขาพูดถึงคุณในแง่ดีนะ แม้ว่าคุณอาจจะมีมุมดื้อ มีมุมต่อต้าน มีมุมที่อาจจะแบบเหมือนไม่รับฟังเขาในบางสิ่งและค่อนข้างมั่นใจในตัวเองอะแต่เขารู้สึกได้ว่าความรักที่เรามีให้แก่กันและกันน่ะมันเป็นความรักที่เราสองคนมองแค่กันและกันเท่านั้นนะคะ คุณเป็นคนที่เขาตามหาคุณเป็นคนที่อาจจะมีความแตกต่าง แต่เราสามารถเข้ากันได้อย่างรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่เขามองเข้ามานะคะ และแม่หมอก็มองว่าคนรอบตัวของเขาก็น่าจะโอเคกับการตัดสินใจที่เขาจะคุยกับคุณนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้นะคะ มันตรงกับสถานการณ์ของคุณลูกดวง มันเป็นสิ่งที่คุณเองก็รู้สึกได้เหมือนกันว่า มันกำลังเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆได้เลยค่ะ หรือสำหรับคุณลูกดวงที่อยากเจาะลึกนะคะ หวานใจของคุณคิดยังไง รู้สึกยังไงกับความรัก เขาพูดถึงเราปรึกษาเรื่องราวกับครอบครัวไหมนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติม ส่งรูปคนรักมาประกอบ1ใบได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกความรักค่ะ